นะครับสำคัญที่สุดคือวิธีคิด คือ mindset นะครับของเรา นะครับถ้าเราคิดว่าเราทำได้ นะครับ มันก็ได้แต่ถ้าเกิดเราคิดว่า เราทำไม่ได้ นะครับ คุณก็คิดไม่ผิดหรอกนะครับมันคิดถูก นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตลาดเทรดเรื่องของการเทรดมันไม่ได้เหมาะกับ กับทุกๆคนนะครับ เมื่อวานนี้พี่อัยก็ลงคลิปไปนะครับว่า เมื่อวานมีตัวอย่างอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่พี่อัยบอกว่าแนวต้านนะครับ หรือแนวรับที่โดนทดสอบหลายๆรอบนะครับแล้วเบรกขึ้นไปมันมีโอกาสที่จะ ไปต่อสูงเพราะหนึ่งมันโดนทดสอบหลายรอบสองเทรนมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้ก็ มีสมาชิกมีเพื่อนนักเทรดนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่า ทะลุขึ้นไปแบบนี้ผมผมเทรดเทรดตามมันสวนลงมาเต็มแท่งเลย นะครับ ก็พี่อัยจะอธิบายแบบนี้นะครับเรื่องของการเทรดมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นได้หมด นะครับมันคือความน่าจะเป็นมันคือหลักสถิตินะครับแล้วสิ่งที่พี่อัยเอามาสอนนะครับ น้องๆไปหาดูนะครับไม่ว่าจะเรื่องของแนวรับแนวต้าน เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันถูกถ่ายทอดนะครับส่งต่อ นะครับความรู้เหล่านี้ มาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เขาไม่ได้บอกนะครับว่า มันจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันมีเปอร์เซ็นต์การชนะสูงกว่า เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่แปลก นะครับถ้าเราเข้าออเดอร์แล้วมันสวนกลับลงมาเราอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับสำคัญที่สุดคือวิธีคิด คือ mindset นะครับของเรา นะครับถ้าเราคิดว่าเราทำได้ นะครับ มันก็ได้แต่ถ้าเกิดเราคิดว่า เราทำไม่ได้ นะครับ คุณก็คิดไม่ผิดหรอกนะครับมันคิดถูก นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตลาดเทรดเรื่องของการเทรดมันไม่ได้เหมาะกับ กับทุกๆคนนะครับ นะฮะถ้าเกิดว่า เข้ามาเทรดแล้วมีวิธีคิดมี mindset ที่เป็นลบนะครับก็ อาจจะ ตลาดนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรานะพี่อัยบอกบอกให้ตรงๆเลยนะครับ จะเข้าออเดอร์หลัง ที่แท่ง The Final แต่มันลงมาเร็วเหลือเกินนะครับน้องๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพี่อัยก็ยังจะ รออยู่ตรงนี้อยู่ดีนะครับมารอด้วยกันนะครับออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่สองครับน้องครับ เป็นออเดอร์ที่สองนะฮะยังมองว่ามีโอกาสหลุดล่างอยู่ดีนะครับยังมีว่ามีโอกาสที่จะ หลุดด้านล่างอยู่ดีนะครับเสียดายแท่ง The Final นะฮะน้องเสียดายแท่ง The Final มากเมื่อสักครู่นะฮะ ในฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็รอดูครับมาไหนๆก็รอแล้วนะครับ ใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับไม่น่าจะเกินสัก สองถึงสาม นาทีข้างหน้านะครับพี่อัยว่ามีโอกาสทะลุล่างนะฮะ มีโอกาสทะลุล่างนะครับ มาครับถ้าทะลุพี่อัยกดเข้าเดอร์เลยนะฮะ ถ้าเบรกแนวด้านล่างนะครับ อ่ะหลายๆคนบอกเบรกแล้วผมเข้าออเดอร์ sell มันสวนกลับขึ้นไป นะครับ ก็อย่างที่พี่อัยบอกนะครับมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่อัยเอามาถ่ายทอดให้น้องๆนะครับไปหาดูได้ไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มามั่วพูดให้น้องๆดูนะครับอ่ะมาดูนะครับพี่อัยทะลุแล้วพี่อัยก็เคยเข้าออเดอร์แบบนี้พี่อัยก็กดครับนะครับแพ้ชนะก็ว่ากันไปครับแพ้เราก็ไปแก้ตัวใหม่ใน ใน ออเดอร์ถัดไปแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสิ้นนะครับน้อง ฝากไว้ให้คิดนะครับตลาดนี้มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับมันอยู่ที่วิธีคิดของเราถ้าคิดว่าทำได้ก็ทำได้ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็ คิดไม่ผิดนะฮะ โอเค นะครับก็น่าจะ win ไปนี่นะครับ ชัดเจนครับนะครับ ไม่น่ามีปัญหาครับออเดอร์ที่สองของวันนะครับน้อง ยาวหน่อยแต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ออเดอร์นะครับวิเคราะห์ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแล้วก็ สำคัญที่สุดคือเรื่องของการวางแผนการเทรดแล้วก็เรื่องของวินัยในการเทรดนะครับ เรียบร้อยครับน้องครับออเดอร์ที่สองของวันนะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีครับผม